ถ้าเจอแบบนี้คุณจะ รู้สึกยังไง จะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีนะคะ มีน้องคนหนึ่งนะคะ รู้จักกับ แฟนนะคะของเขานะคะ ไปมาหาสู่ติดต่อกันเรื่อยมานะคะ สองสามปีแล้วทีนี้ น้องก็บินไปหาผู้ชายที่ ที่ต่างประเทศด้วยวีซ่าท่องเที่ยวเยี่ยมเยือนไปอยู่ด้วยกันหกเดือนนะคะ ก็จะไปแบบนี้เรื่อยมาแล้วก็กลับมาที่ ที่เมืองไทยก็จะบินกลับไปกลับมาเขาก็จะมาเยี่ยมเธอบ้างนะคะ มาในทุกๆปีแบบนี้ก็จะจะสลับกันไปและ นะคะ ในวันหนึ่งนะคะ เธอรู้จักกับผู้หญิงไทยใน ใน Facebook เหมือนกันนะคะ ก็สังคมเมียฝรั่งมันก็แคบๆนะคะ ผู้หญิงคนนั้นโพสต์รูปคู่ กับฝรั่งคนหนึ่งซึ่งเธอบอกว่าเป็นแฟนแฟนของเธอนะคะ เธอเข้าไปดูรูปแล้ว เอ้า นี่มันแฟนฉันนี่หว่านะคะ ซึ่งเธอบอกว่าเพิ่งคบกันกับ แฟนคนนี้มาได้ ปีหนึ่งนะคะ แต่ว่าของเธอคบกับแฟนของเธอเนี่ยมา สี่ห้า ปีแล้วนะคะ แล้วเขาก็ส่งเงิน support เธอตลอดนะคะ แล้วทีนี้เธอก็เลยเข้าไปถามว่าเธอรู้จักผู้ชายคนนี้เหรอ ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าใช่เป็นแฟนเพิ่งเพิ่งจะบินไปหาแฟนเมื่อปีที่แล้วนี่เองตอนกลับมา เธอก็นับดูดูแล้วนะคะ ก็คือพอเธอบินกลับมานะคะ เขาก็เชิญผู้หญิงคนนี้ไปที่ประเทศเขา นะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่เธอเจ็บปวดมาก เธอก็แคปแคปไว้นะคะ แคปไว้ทุกอย่างนะคะ รูปคู่รูปอะไร แล้วเธอก็ส่งไปบอกแฟนเธอ นะคะ แฟนเธอก็บอกว่ามันเป็นเรื่องเข้าใจผิด มันไม่ใช่ มันนู่นนี่นั่น คือมันมันแก้ตัวไม่ออกอะนะคะ แล้วเขามี plan ที่จะมาหาเธอเดือนนี้ด้วยนะคะ ไม่คือคือเดือนที่แล้วอะนะคะ เธอก็เลยบอกว่า มาคุยกันมาตกลงกันนะคะ แล้ว พอเขาบินมา เธอก็ นัดผู้หญิงคนนี้มาด้วย โดยที่ไม่บอกแฟนนะคะ แล้วก็วันที่เขาบินมาที่สนามบิน เธอก็ไปหาเขานะคะ ไปรับกับเขา กับไปรับเขาพร้อมกับผู้หญิงคนนี้นะคะ ซึ่งแฟนตกใจมากนะคะ ผู้หญิงคนนี้ก็ตกใจเช่นกันนะคะ ซึ่งไม่คิดว่าเธอจะพูดความจริงว่าเออเป็นแฟนเธอนะคะ แล้ว ก็เลยมาจับเข่าคุยกัน ก็มาที่บ้านเธอนะคะ มาจับเข่าคุยกันว่าจะเอายังไงนะคะ ผู้ชายก็บอกว่าเลือกเธอนะคะ ผู้หญิงคนนั้นก็เสียใจมากก็ขอร้องเขาว่าอย่าเลิกกับเธอเลยอย่างนั้นอย่างนี้นะคะ เธอยอมทุกอย่างนะคะ ซึ่ง ซึ่งแฟนแฟนก็ไม่ได้สนใจผู้หญิงคนนั้นเลยนะคะคือบอกว่าเราจบกัน ฉันเลือกคนนี้ฉันเลือกแฟนฉันนะคะ ผู้หญิงคนนั้นก็ขอร้องคือร้องห่มร้องไห้ซึ่งเธอมองแล้ว มันเป็นอะไรที่ ที่สมเพชนะ แฟนเป็นอะไรที่ไม่รับผิดชอบเธอก็เลยตัดสินใจ ขอยุติความสัมพันธ์ของเธอกับแฟนลงแต่เพียงเท่านี้นะคะซึ่งแฟนก็ไม่ยอมนะคะขอร้องเธอตามง้อเธอตลอดนะคะ ผู้หญิงหลังจากผู้หญิงคนนั้นกลับไปเขาก็ขอร้องเธอแล้วเขาบอกว่าเขาจะไปจดทะเบียนสมรสกับเธอนะคะเธอบอกเธอไม่พร้อมเธอทำใจยังไม่ได้ยอมรับยังไม่ได้เราถอยกันคนละก้าวก่อนนะคะ โอเคในทริปนี้คุณสามารถที่จะอยู่บ้านหลังนี้ได้เพราะว่าอย่างน้อยๆคุณก็ออกเงินบ้านหลังนี้นะคะออกเงินซื้อบ้านหลังนี้ให้ฉันนะคะซึ่งเขาไม่ไม่ไม่ทวงคืนไม่ไม่เอาคืนบ้านหลังนี้นะคะเขา เขาก็ถือว่าเขาโอเคระดับหนึ่งที่เขายกบ้านหลังนี้ให้เธอ นะคะ แล้ว หลังจากที่จบทริปแล้วเขาก็กลับไปนะคะพอเขากลับไปเขาก็พยายามง้อเธอทุกอย่างนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เธอไม่อยากเจ็บอีกเธอก็เลยไม่ให้อภัยเขาแต่แต่นะคะหลังจากที่เขากลับไปแล้วบังเอิญว่าเธอพบว่าตัวเองท้องนะคะ เธอก็บอกเขานะคะว่าเธอท้องแต่ว่าไม่ขอกลับมาเป็นเป็นแฟนกันเหมือนเดิมนะคะเพียงแต่ต้องมารับผิดชอบในในความเป็นพ่อเป็นแม่เท่านั้นนะคะซึ่งซึ่งเขาก็ยอมรับ ตรงนี้นะคะ เธอก็บอกว่าต่อไปก็คงจะ เดินหน้าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวต่อไปนะคะไม่ไม่สนใจหรอกว่าเขาจะกลับไปหาผู้หญิงคนนั้นไหมผู้หญิงคนนั้นจะไปตามตื้อเขาไหมเธอบอกเธอไม่สนใจนะคะเธอเลยบอก เอ่อ ฝากบอกนะคะในคลิปนี้ถึงผู้หญิงคนนั้นเพราะว่าเขาก็เป็นแฟนคลับของป้าแก้วเหมือนกันนะคะบอกว่า ถ้าจะกลับไปอยู่กับผู้ชายคนนั้นเธอไม่ติดใจเธอไม่โกรธไม่โทษผู้หญิงเพราะว่าผู้หญิงไม่รู้ว่าผู้ชายมีแฟนอยู่แล้วนะคะแล้วไอ้ไอ้การที่ ที่ นะคะถ้าจะกลับไปหาผู้ชายคนนั้นก็ลองคิดดีๆแล้วกันว่าขนาดแฟนเขาที่อยู่ด้วยกันมาหลายปีนะคะเขาเขายังมาคบซ้อนได้แล้วถ้าน้องไปอยู่กับเขาจะคบซ้อนอีกหรือเปล่า น้องต้องคิดเองแต่ถ้าน้องรักเขามากพอก็จะโอเคแต่อย่างอย่างเธอเนี่ยเธอรักเขานะคะ รักมากแล้วก็เจ็บมากแล้วก็ไม่อยากที่จะไปอยู่ในวังวนแบบนั้นอีกนะคะยอมที่จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว เลี้ยงลูกคนเดียวได้นะคะอยู่ได้ได้โดยไม่กลัวคำครหาว่า ท้องไม่มีพ่อนะคะ อ่ะเรื่องนี้ป้าแก้วก็นำมาเล่าสู่กันฟังเนาะซึ่งฟังแล้วน้องก็เป็นคนเด็ดเดี่ยวมากนะคะ แต่ถ้าเป็นอีกหลายๆคนนะคะอาจจะจะยอมอ่อนข้อยอมใจอ่อนเพื่อลูกก็ได้นะคะแต่คุณในบางครั้งนะคะ มันเจ็บแล้วต้องจำนะคะ คือมันลบภาพที่เขานอกใจไม่ได้หรอก เนาะมันก็จะเป็นแผลในใจสรุปแล้วถอยออกมาดีกว่าเนาะ